ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับประจำเดือน ธันวาคมพุทธศักราช 2568 นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของนะครับเดือนนี้เดี๋ยวจะมีดาวไปกองกันอยู่ในราศีธนูนะครับซึ่งเป็นเรือนคู่ครองหรือคู่สัญญาสำหรับชาวราศีเมถุนก็จะส่งผลนะครับให้มีเรื่องทั้งดีและก็ไม่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีเมถุนนะฮะจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระพุธนะฮะเราจะเรียกว่าตนุตนุคือแปลว่าตัวเราถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวพระพุธท่านไปสัมพันธ์ดีท่านก็จะเฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นั่นเองนะครับเอาละอีกภพเรือนหนึ่ง นะฮะในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุนะฮะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับแล้วก็รวมทั้งบรรยากาศในที่ทำงานด้วยนะครับเอาละนะครับตัวเราไปอยู่ไหนนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงของวันที่7นะฮะไปจนถึงวันที่25เวลา 3:24 น.ตัวเราไปอยู่ในราศีพิจิก เราเรียกว่าตนุไปอยู่ในราศีพิจิกในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพอลินะครับอลิเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอุปสรรคนะฮะหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจการที่ตัวเราเองนะฮะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอลิก็ต้องบอกว่า จะเป็นช่วงที่เราจะยุ่งยุ่งพอสมควรนะครับแต่ว่าเราจะยุ่งเรื่องอะไรเราจะมีปัญหาเรื่องอะไรเราจะมีอุปสรรคเรื่องอะไรอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณ นะฮะมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายอีกทีว่า โอเคปัญหาเนี่ยมันจะเกิดจากเรื่องนี้นะเราจะได้รู้จักป้องกันแล้วก็เอาตัวรอดได้ นะตามความหมายรวมๆแล้วเวลาดาวเจ้าเรือนตนุไปอยู่ในเรือนหลีเขาบอกว่าพยายามอย่าสร้างศัตรู นะพยายามอย่าก่อหนี้นะครับนะบางทีอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของ มาใช้หรืออะไรก็ประมาณนี้นะบางทีมันใช้จ่ายเกินตัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื้อรังแล้วเวลาดาวเข้าอริเนี่ยแล้วเราไปเป็นหนี้สินเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราผูกพันเนี่ย นะครับไปยาวนานพอสมควรนะก็พยายามหลบหลีกเลี่ยงนะฮะอะไรที่จะเป็นปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิตนะครับมันจะมีปัญหานะก็พยายามดำเนินชีวิตแบบพอเพียงนะฮะใช้เท่าที่มีอะไรที่มันฟุ่มเฟือยก็ อย่าไปยุ่งนะฮะมันก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนหนึ่งก็จะมาจากครอบครัวด้วยนะฮะ ดาวเจ้าเรือนพันธุนะฮะไปอยู่ในเรือนอริด้วยอีกภพเรือนหนึ่งนะพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินนะบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะใช้เงินหรอกแต่บางทีมันเป็นภาระเข้ามาไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าใช้จ่ายในครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้นะมันก็หลีกไม่ได้เลี่ยงไม่ได้แหละแต่ว่ามันจะหนักเบาอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนนะถ้าเราบริหารจัดการ ดีนะครับมันก็จะมีทางออกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสะสมหมักหมมไปเรื่อยๆนะพยายามคิดหาทางออกนะครับบางทีเราไม่รู้หรอกว่าทางออกเป็นยังไงเพราะมันเหมือนกับเส้นผมบางภูเขาก็พยายามนะครับเสิร์ชนะฮะในแอปพลิเคชันต่างๆบ้านนู้นบ้านนี้นะลองดูว่าวิธีการแก้ไขอะไรยังไง นะการใช้จ่ายที่มันมากเกินไปนะครับมีวิธีประหยัดอะไรยังไงนะมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย นอกจากตัวเองแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับภาระของคนในครอบครัวด้วยนะอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณอย่าง มากๆเลยในการพิจารณานะครับนะถ้าเป็นเรื่องอื่นก็เวลาพันธุไปอริก็ระวังเรื่องของเสียของซ่อมนะครับมันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นั่นเองนะก็หลักๆเลยก็พยายามอย่า มีศัตรูและอย่าสร้างหนี้สินนั่นเองนะอะไรที่เกินตัวเราก็หลบหลีกเลี่ยงซะจะได้ไม่มีปัญหานะ ตอนที่ดาวพุธนะฮะอยู่ในราศีพิจิกนะ 7-8 เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะอันนี้สำคัญนะ 9-17 เสวยราชาฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่อันนี้ฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดีนะ 18-25 เนี่ยสมโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์นักบวชเป็นฤกษ์ใจดีนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะมี2ช่วง 16-17 นะครับ1ช่วงแล้วก็วันที่ 24-25 1ช่วงนะครับเราจะเข้านวังปู่เอกคุ้มโทษคุ้มภัยทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเลยหลีกเลี่ยงเลยนะครับจะเป็นในช่วงวันที่ 22 23 นะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพมีความกังวล นะหรือมีความเครียดนะช่วงนั้นนะครับหลบหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับนะต่อไปครับ ตัวเราก็จะไปสถิตนะฮะอยู่ในราศีธนูได้ตำแหน่งนะตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งประนะปะแปลว่าขาดช่วงขาดตอนแต่ว่ามันก็ยังได้อีกเกณฑ์หนึ่งเขาเรียกว่าเกณฑ์ณระอุดมเกณฑ์นะฮะเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นั่นหมายถึงว่าถ้าตัวเราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนเข้าหา นะครับประสานประโยชน์ในลักษณะต่างๆกับให้ผลดีกับเรานะฮะควรจะเมตตานั่นเองนะ โอเค นะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็ดาวพระพุธ นะพันธุนะฮะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะฮะพันธุก็แปลว่าญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินั่นแหละฮะ นะแล้วก็ปัตตนิคือการร่วมมือก็บางครั้งก็อาจจะมีการร่วมมือนะครับกับคนในครอบครัวทำนู่นทำนี่นะครับนะก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนว่ามีดาวอะไรมาขยายก็จะเป็นการบ่อยถูกอีกทีหนึ่งนะครับพันธุปัตตนิบางคนก็อาจจะยุ่งเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเรานะฮะเช่น เป็นยังไงบ้างนะฮะแฟนเฟิร์นมีไหม พามารู้จักหน่อยนะครับหรือเขาถามไถ่อ่ะนะมีปัญหาอะไรกับคนในครอบครัวหรือแฟนเฟิร์นอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะคอย นะครับใส่ใจอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมดีนะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงของเรามีญาติมีพี่น้องคอย คอยใส่ใจนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยมีญาติเป็นศัตรูอันนี้ก็มันก็จะออกอีกคนละเรื่องนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้ ดาวพระพุธนะฮะที่สถิตนะฮะอยู่ในราศีธนูเนาะย้ายไปในวันที่26ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 4:48 นาทีนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็มีแค่วันที่28วันเดียวเข้านวังพิษนะครับนะระมัดระวังหน่อยนะจุดที่ให้คุณก็มีวันที่31เข้านวังปุเอกคุมโทษคุมภัยทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระเสาร์กันนิดนึง นะ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร เราจะเรียกว่าภพมรณะนะฮะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง ไม่ได้ดังใจนะครับมรณะไปอยู่ในเรือนไหนปรากฏว่ามรณะเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของสุภะสุภะแปลว่า ความเจริญก้าวหน้าก็แสดงว่าขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุน นะครับหรือผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมุมมองความคิดทัศนคติเราเนี่ยไม่เป็นไปตามองค์กรบริษัท นะหรือเขาอาจจะมองว่าเราแบบผิดแปลกจากคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคน นะครับมรณะสุภะบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของคดีความนะฮะมีปัญหาเรื่องของข้อพิพาทต่างๆมีปัญหาเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับ นะทำให้ มีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนครับเวลาดาวเจ้าเรือน นะครับมรณะไปสุภะเนี่ยก็ระมัดระวังถูกหลอกใช้นะครับถูกคนเบียดเบียนถูกคนใส่ร้ายป้ายสีแต่ว่ามันจะหนักเบาเนี่ยมันต้องเป็นการกินีด้วยดาวเสาร์ต้องเป็นการกินีถ้าไม่ได้เป็นการกินีเนี่ยกลับกลายเป็นว่าดี เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย ท่านเป็นเจ้าเรือนทั้งมังกรแล้วก็เป็นทั้งเจ้าเรือนราศีกุมนะครับพอมีดาวพระราหูกำเนิดขึ้นมาเนี่ย นะครับก็เลยยกบ้านให้พระราหูไปนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลีก็เหมือนตัวเองกลับบ้านตัวเองอ่ะในรอบ30ปีก็ให้คุณนะครับส่งผลให้เราเป็นคนละเอียดเป็นคนรอบคอบทำอะไรก็จะสำเร็จได้ง่ายนะครับแล้วก็ยังมีดาว ราหูเนี่ยมาช่วยทำให้เกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม เขาเรียกภพสุภะภพสุภะเป็นเกษตราธิบดีนะครับราหูมาเจอพระเสาร์ใช้เวลา18ปีเจอทีดาวเสาร์เจอพระราหูใช้เวลา30ปีเจอทีเพราะดาวเสาร์เนี่ย2ปีครึ่งย้าย1ราศีพอครบ12ราศีก็พอดี30ปี ราหู1ปีครึ่งย้ายราศีนะฮะครบ12ราศีนู่นเลยก็18ปีพอดีนะการที่เขามาเจอกันในลักษณะประมาณนี้นะครับบทให้คุณท่านก็ให้คุณมหาศาลในกรณีที่ไม่ได้สัมพันธ์กาลีนะในพื้นดวงเดิมและไม่ได้มีดาวศัตรูอะไรตั้งรับนะจะให้คุณแบบมหาศาลจะส่งผลให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือส่งเสริมทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จแต่ถ้าเกิดมีการกินีที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายเข้ามา ถึงด้วยเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาข้อพิพาทอะไรต่างๆนะมันก็เป็นสองมุมนะฮะเพราะว่าเสาท่านมาจากเรือนไม่ดีมาจากเรือนมรณะนั่นเองนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเวลาเราทำอะไรก็สุดแท้แต่นะพยายามเช็คดูว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันให้คุณหรือให้โทษถ้ามันให้คุณอันนี้ก็ถือว่าเราเฮงแล้วนะครับดาวให้คุณแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆทำแม่งคุณต้องรู้จักระมัดระวังตัวนะคุณรู้แล้วว่าคุณ ดาวให้โทษแล้วนะครับนะก็จะได้หลบหลีกเลี่ยงได้นะครับแต่ความหมายของคำว่าสุภะเป็นเกษตรเนี่ยยังไงก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นั่นเองนะครับ ดาวพระเสาร์นะฮะเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะฮะเป็นฤกษ์ตัดสินใจนะครับทั้งเดือนเลยนะฮะส่วนดาวพระราหูอันนี้ดี นะครับได้ตำแหน่งเทวีฤกษ์นะครับเทวีก็แปลว่าฤกษ์นางพญานะครับบางคนมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเพราะความสวยความหล่อความดูดี นะบางทีแบบให้โดยไม่คิดไม่อะไรเลยก็ได้เพราะว่าด้วยความที่ราหูเขาเป็นดาวสปอร์ตใจกว้าง นะบางทีเห็นหน้าตาสวยหน้าตาหล่อบุคลิกดีชอบนิสัยอะไรก็ว่าไปก็จะเป็นการเอ็นดูช่วยเหลือกันไปนะครับเป็นอิทธิพลของเสวยเทวีฤกษ์และเข้าณวางปลูกเอกทั้งเดือนเลยนะครับนะก็ยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วยถ้าดาวพระราหูให้คุณถ้าท่านใดรู้สึกว่า อยากจะเสริมให้ชีวิตโอเคขึ้นก็พยายามสวดคาถานะฮะพระราหู12จบ นะบ่อยๆจะทุกวันก็ได้นะครับนะแต่บางคนไม่มีเวลาก็อาจจะเป็นพุธกลางคืนก็ได้ นะครับก็สวดบูชาท่านสักหน่อยแล้วมันก็จะเกิดความเฮงความเจริญรุ่งเรืองนะครับบางคนมี พระราหูอยู่ที่บ้านก็เอามาห้อยคอหรือเอามาเสริมมงคลเราเนี่ยนะก็จะยิ่งทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในหลายๆเรื่องนั่นเองนะครับนะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์นะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ความสดใสร่าเริงนะการริเริ่มต่างๆการเก็งกำไรนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพฤษภนะฮะ ในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับภพวินาศนะฮะวินาศก็แปลว่าลับๆนะครับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนนะครับแอบซ่อนนะ เอาละนะครับดาวพระศุกร์นะฮะก็ อยู่ในราศีพิจิกเนาะ1 ถึง 21เราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอริก็ยังมีความอึดอัดนะฮะในเรื่องของลูกหลานบุตรหลานมีปัญหาเรื่องการปกครองนิดนึง นะครับบางครั้งก็อาจจะเครียดนะครับในกรณีที่เราแบบมีลูกหรือมีอะไรที่อาจจะแบบไม่เชื่อฟังหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะอึดอัดได้ลูกน้องที่กระด้างกระเดือง ลูกน้องที่ไม่ให้เกียรติลูกน้องที่ไม่มีความรับผิดชอบนะฮะก็อาจจะทำให้เรา นะฮะลำบากได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะแต่ถามว่ามันหนักมากไหมมันก็ไม่หนักมากหรอกด้วยความที่ ดาวพระศุกร์ตำแหน่งท่านเป็นตำแหน่งประนะฮะก็ไม่ได้สร้างความลำบากอะไรเยอะนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าท่านใดมีดาวศุกร์เป็นกาลกินีเนาะเราจะเรียกว่าวินาศไปอยู่ในเรือนของอริ คำว่าวินาศเนี่ยนะครับมันแปลว่าความเสียหายอริก็แปลว่าศัตรูนะฮะถ้าเกิดเรามีศุกร์เป็นกาลีเนี่ยมันความหมายก็คือว่า เราอาจจะอึดอัดนะครับที่มันมีคนจ้องจับผิดนะฮะแล้วก็อาจจะรู้สึกอึดอัดว่ามันมีจะเรื่องยุ่งวุ่นวุ่นวุ่นทำให้ปวดหัวอะไรประมาณนี้ทำให้อารมณ์ขุ่นมัวนะแต่ถามว่ามันหนักมากไหมมันก็ไม่ได้หนักมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งได้ตำแหน่งประนะฮะมันก็ไม่ได้มากมายอะไรปากแปลว่าขาดตอนขาดช่วงเนี่ยนะครับมันนานๆมาทีบางทีมา กวนใจนิดหน่อยประมาณนี้ก็ไม่ได้หนักมากนะครับนะ นะครับตอนที่ดาวพระศุกร์อยู่ในราศีพิจิกนะ1ถึง11เสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ฤกษ์สะดวกสบาย12ถึง21เสวยสมณฤกษ์นะฮะก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะจุดที่ให้คุณนะครับก็จะเป็นในวันที่9ถึงวันที่11เข้านวางปูเอก เหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆเนาะจุดที่ต้องระมัดระวังนะลูกน้องอาจจะสร้างความลำบากอึดอัดใจหรือเรารู้สึกอารมณ์ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะฮะจะเป็นในช่วงวันที่17จนถึงวันที่19เข้านวางผิดนะช่วงนี้อาจจะ หงุดหงิดนิดนึงนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศี ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะฮะไปสถิตอยู่ในเรือนคู่นะเขาเรียกว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะได้ตำแหน่งมหาจักรนะที่แปลว่องไวรวดเร็วนะครับชัดเจนแล้วก็ได้ตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์นะเป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังได้เป็นคู่ธาตุนะอันนี้ก็ถือว่าดีหลังจากย้ายไปเนาะนะครับก็ถ้าในมุมดีนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองลูกหลานบุตรหลานนะครับนะรับฟังเชื่อฟังตามนโยบายบริษัทองค์กรอะไรก็จะสั่งการอะไรก็ถือว่าโอเคนะช่วงนี้จะสนิทสนมกับลูก หลานลูกน้องนะครับเพราะคำว่าปัตตานีมันแปลว่าร่วมมือกัน นะปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตานีก็คือการร่วมมือกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมของเราเนี่ย นะครับดาวคู่ไม่ค่อยดีนะเช่นดาวคู่ไปตกอริมรณะวินาศอะไรประมาณนี้เนาะสัมพันธ์กาลีในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยนะ มันก็จะอึดอัดกับคู่บางทีคู่แบบอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยจะมีเหตุผล นะบางทีก็ขี้หึงบางทีก็เดินไปไหนมาไหนมองคนอื่นนิดนึงก็หยิกอะไรเงี้ย หรือแบบทำงอนทำอะไรประมาณนี้มันจะเจอแบบแนวแบบ จุกจิกจุกจิกอ่ะนะฮะทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกอารมณ์เสียได้เหมือนกันนะครับถ้าในพื้นดวงเราเดิมเราอ่ะดาวคู่ไม่ค่อยดีมันจะเป็นประมาณนี้นะเวลาดาวพระศุกร์เล็งลักถ้าสัมพันธ์กาลีมันจะเป็นพินทุบาทที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะเขาเรียกว่าศุกร์7อาจารย์เจ้าวรนิรันดร์ศุกร์ก็คือดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนที่7นับไป1 2 3 4 5 6 7เนี่ยนะศุกร์7อาจารย์เจ้าก็คือครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้ว่าร้อนนิรันดร์ก็คือแสดงว่า มันก็หงุดหงิดอะหงุดหงิดนิรันดร์อะประมาณนี้นะฮะแต่ต้องเป็นกาลีนะต้องเป็นกาลีมันถึงจะ แสดงผลนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้หึงหวงอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่เหมือนกัน ต่อไปนะครับนะ ดาวพระศุกร์นะฮะมาจากเรือนวินาศนะฮะวินาศไปอยู่ในเรือนของคู่นะครับบางทีก็อาจจะมีคนที่มี คู่ครอง นะฮะหรือยังมีพันธะ สัญญาหรือยังมี ปัญหาเรื้อรังอยู่อะที่เข้ามาจีบเราอะไรเงี้ยบางทีจะเป็นในลักษณะที่แบบ เลิกแล้ว ไม่ได้มีอะไรกันแล้วอยู่เพื่อลูกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มาประมาณว่าเหมือนให้ความหวังอะไรนู่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้นะว่ามันจริงเท็จขนาดไหน นะแต่ความหมายมันคือ มันมีภาระและมันมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับถ้าเกิดว่าจะลองคบอะไรยังไงก็เอาให้มันชัดเจน ว่ามันยังไงนะครับนะก็ลองดูมันเหมือนมีการแอบซ่อนปิดซ่อนกันอยู่นะครับนะแต่บางคนเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงนะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้รักกันแล้วแต่เขาอยู่เพื่อลูกนะอันนี้ก็มีเยอะผมว่าเจอเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็คุยกันให้ดีๆว่า ความสัมพันธ์มันจะเป็นอะไรยังไงนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีตุลนะครับ นะโทษทีดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีธนูนะครับก็ยกย้ายไปวันที่22ถึง31เวลา 18:11 น.นะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยก็25ถึง27นะอันนี้เข้านวังพิษนะฮะระมัดระวังหน่อยอาจจะมีปัญหานะหรืออาจจะรู้เรื่องราวอะไรที่มันอาจจะไม่ค่อยชอบเกี่ยวเรื่องคู่ครองบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความซ่อนเร้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้อง นะฮะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะฮะจุดให้คุณก็30ถึง31นะช่วงนี้จะเนื้อหอมนิดนึงจะมีคนมานิยมชมชอบเพราะเราเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกเข้านวังปุเอกนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดี นะฮะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของเราอยู่แล้วนะฮะเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพกัมมะนะฮะหรือกิจการงาน กัมมะไปไหนกัมมะเนี่ยมาสถิตทับลักษณ์นะครับได้ตำแหน่งนะ ตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งประที่แปลว่าขาดตอนขาดช่วงนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับเพราะว่า กำลังจะเข้าอุดเนี่ยเขาเรียกเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ยังได้เกณฑ์พิเศษอีกเขาเรียกว่าได้เกณฑ์องค์เกณฑ์ณละองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์กับอุดมเกณฑ์ต่างกันนะอุดมเกณฑ์แปลว่าอุดมสมบูรณ์ องค์เกณฑ์แปลว่าสูงส่ง สูงส่งสูงสุดก็แสดงว่า หน้าที่การงานมีเกณฑ์ที่จะได้หน้าที่การงานที่มีความรับผิดชอบสูงสุดนะครับแต่ต้องไม่สัมพันธ์กาลีนะถ้าสัมพันธ์กาลีมันจะแปลว่า งานที่มันหนักเกินไปที่เรารับไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นกาลีเนี่ยก็แสดงว่างานถึงตัวคนไหนที่มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่นิยมชมชอบคนก็จะมาแวะเวียนเหมือนเราเป็นคนที่มีความชำนาญการหรือเก่งด้านนี้โดยเฉพาะ ก็ส่งผลดีนะครับดาวเวลามาทับลักษณ์ได้องค์เกณฑ์เนี่ยก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนงานเยอะงานมากงานดกนะครับบริหารงานดีๆก็ประสบผลสำเร็จได้นะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วย นะครับว่ามีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนแต่ถามว่าดาวเดินจรดีไหมก็ต้องว่าดีมากๆนะครับนะ ต่อไปครับเรื่องคู่ นะปัตตานีนะครับมาทับลัคนานะครับแลกบ้านกันเป็นอนุเกษตรสลับเรือน ดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนพุธดาวพุธไปอยู่ในเรือนพฤหัสก็ส่งผลให้ดาวพุธเข้มแข็งดาวพฤหัสเข้มแข็งนะในเรื่องของคู่ครองก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันต่างคนต่างอารมณ์อร่วย นะแล้วก็มีความจริงใจให้กันนะครับมีปัญหาอะไรก็คุยกันได้นะครับ แล้วก็ลมหวนนะฮะคนที่เคยอาจจะเลิกลากันไปแล้วก็อาจจะกลับมาคุยกันอะไรกันก็ได้นะครับเพราะว่า ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้จะเด่นในเรื่องคู่ นะครับนะเด่นในเรื่องคู่ก็อาจจะมีเสน่ห์นะครับหรือบางคนถ้าในพื้นดวง ไม่ดีมันก็จะมีความชัดเจนเรื่องคู่ว่าจะอยู่หรือมันจะไปหรือมันจะยังไงนะมันจะมีความชัดเจนนะครับช่วงนี้นะก็ถือว่าโอเคนะซึ่งดาวเจริญคู่เนี่ยให้ผลดีนะครับมาทับลัคนาอย่างนี้ ส่งผลให้เจริญก้าวหน้านะครับเด่นทั้งเรื่องคู่สัญญาได้ด้วยนะบางทีทำธุรกิจธุรกรรมการค้าติดต่อในหน้าประชาสัมพันธ์อะไรก็ว่าเนี่ยก็ได้รับผลดีเหมือนกันนะที่เกี่ยวเรื่องของการงานก็สำหรับชาวราศีเมถุนจะดีลงานเกี่ยวเรื่องคู่สัญญาอะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบสำเร็จนะครับเพราะว่าดาว พุธกับดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งดีทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับดาวพฤหัสเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจนั่นเองนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระอังคารกันนิดนึงนะฮะ ดาวพระอังคารนี่ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีสำหรับชาว ราศีเมถุนเพราะเป็นเรือนลาภะที่แปลว่า ความโชคดีโอกาสต่างๆนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งมาจากในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินก็อึดอัดใจความไม่สบายใจ นะเอามุมดีก่อนลาภะ นะครับวิ่งมาสถิตอยู่ในเรือนคู่ก็แสดงว่าจะได้รับผลดีจากคู่สัญญาก็อาชีพ ในหน้านะครับอาชีพการติดต่ออาชีพประสานประโยชน์อะไรต่างๆก็จะให้คุณ นะครับได้รับผลดีจากคู่สัญญาแหละประมาณนี้นะครับนะถ้ามองในเรื่องความรักนะฮะเวลาดาวเจ้าเรือนลาภะไปปัตตานีก็จะเป็นช่วงที่เราเนื้อหอมมีคนมาขายขนมจีบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้าเป็นโสดก็ไม่มีปัญหา นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ ถ้าเป็นรักซ้อนมันก็จะมีปัญหาแหละ นะก็ต้องเช็คดีๆว่ามันจะยังไงนะครับเพราะว่าของของใครของใครก็ห่วง นะบางทีไปเจอคู่ที่เขาห่วงเนี่ยฮะมันก็จะยุ่งกันนิดนึงมันก็จะปวดหัวนั่นแหละนะแต่ถ้ามองในมุมดาวก็ ถือว่ามีเสน่ห์มีออร่าเดินไปไหนมาไหนมันก็จะมีคนมองมีคนให้ความสนใจนั่นแหละเพราะว่าปัตตนิไปลาภะมันให้ผลดี นะและยิ่งไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ด้วยนะครับที่เป็นดาวคู่มิตรกันอย่างนี้ก็ยิ่งให้ผลดีนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญมีดาว อังคารเป็นกาลกินีจรกาลกินีแปลว่าจุดเสียหายอ่ะจุดไม่ดีจุดเสื่อมนะครับเป็นพญามาร นะก็เขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนคู่ นะครับคำว่าอริอยู่ในเรือนคู่ก็มันออกได้หลายอย่างนะครับบางทีมีคู่คู่เป็นศัตรูบางทีมีคู่คู่ความสร้างความลำบากอึดอัดใจให้อยู่เนืองๆบางทีก็มีคู่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะบางคนก็ คู่สร้างปัญหาให้สร้างหนี้สินให้มันแล้วแต่นะครับว่ามันจะยังไงนะถ้าเป็นกาลกินีก็ให้เช็คตัวเองว่า คู่ครองเรานี่อยู่ในโหมดไหนถ้าเขาเป็นฝ่ายดูแลเราก็แสดงว่าถือว่าดีนะเพราะคำว่าอริบางทียังหมายถึงการ take care ดูแลใส่ใจได้ด้วย นะครับนะ ก็ถือว่าเราโชคดีไปแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าโหรู้สึกเราเป็นภาระเหลือเกินนู่นนี่นั่นก็ขอให้รู้เหอะว่าอังคารเล่นงานแล้วทำให้เราเองเนี่ยอาจจะต้องมีสติมากๆนะครับและดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวขยัน นะเป็นดาวขยันบางทีเป็นดาวธรรมมากกว่าพูดนะครับบางทีอะไรมาก็ทำไม่ถามไม่ไถ่ไม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีจริตบางคนเขาไม่ค่อยชอบพูดไง รับรู้อ่ะแล้วก็ทำอะไรประมาณนี้ก็ บางคู่ก็อริปัตตานีก็อึดอัดใจเรื่องคู่เรื่องอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะครับ ดาวอังคารนะฮะที่อยู่ในราศีธนูนะครับย้ายไปในวันที่6ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 19:25 น.นะ6ถึง23เสวยทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ขอ นะขอทุกอย่างที่ขวางหน้านะ24ถึง31เสวยมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับก็ เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ฤกษ์พ่อค้านั่นแหละนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือในวันที่11จนถึงวันที่14เราจะเข้านวางพิษ นะครับอันนี้เราระมัดระวังหน่อยนะอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะครับจุดให้คุณก็วันที่20ถึง23เข้านวางผูกเอกนะครับช่วงนี้ก็จะได้ผลดีจากคู่สัญญาในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะ สุดท้ายครับดาวพระอาทิตย์ นะฮะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดเนาะ สหชะไปอยู่ในเรือนอรินะฮะก็คือจะเป็นในช่วงของวันที่1ถึงวันที่15นะก็อาจจะมีปัญหานะครับกับเพื่อนฝูงกับคนสนิทคนใกล้ชิดอาจจะยืมเงินก็ได้หรืออาจจะทำให้อึดอัดใจเพื่อนร่วมงาน นะฮะเพื่อนเก่าเพื่อนข้างบ้าน นะฮะหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราก็อาจจะทำให้เราอึดอัดได้เหมือนกันนะครับเวลาดาวสหชะไปอริเนี่ยบางที ก็ไม่อยากคบใครอ่ะอยากอยู่บ้านนะฮะเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ไปอ่ะอะไรประมาณนี้นะบางคนก็สหชาอริบางทีไม่ได้รับการตอบรับจากสังคมโดนบูลลี่บ้างนะครับบางคนหนักหน่อยโดนมิจฉาชีพหลอกมั่งอะไรก็มันออกได้หลายอย่างนะอันนี้ก็ ให้เรารู้มุมดาวไว้ว่า สังคมไม่ให้คุณนั่นเองนะครับเอาละนะครับดาวอาทิตย์นะฮะ ที่อยู่ในราศีพิจิก 1-2 เสวยราชาฤกษ์อันนี้ดีเข้านวางปูเอกอันนี้ไม่เป็นไรเข้า จุดคุ้มโทษคุ้มภัย นะวันที่3ถึงวันที่15เข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะครับก็มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันก็จะไม่มีปัญหานะมีเมตตาให้กัน แล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับวันที่10ถึงวันที่12เข้านวางพิษอันนี้ไม่ดี นะก็ ถ้าเพื่อนไม่ได้เจอกันนานติดต่อเข้ามาก็สันนิษฐานได้เลยว่าเขาอาจจะมีเรื่องลำบากเดือดร้อนมาให้เราช่วยเหลือนะครับช่วงวันที่10ถึงวันที่12ก็ระมัดระวังหน่อยนะ จุดให้คุณก็จะเป็นในวันที่13ถึงวันที่15นะเข้านวางปู่เอกอันนี้ดีนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปครับยกย้ายมานะฮะอยู่ในเรือนของ ราศีธนูเขาเรียกว่าเรือนปัตตนินะฮะเขาเรียกว่าสหชาปัตตนิก็ช่วงนี้ก็จะร่วมมือกับเพื่อนกับฝูงกับสังคม ได้ดีนะฮะไปไหนมาไหนได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจมีความสนิทสนมนะก็โดดเด่นในเรื่องของความสามัคคีต่างๆนะบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนหรือคนรู้จักมาแอบรักแอบชอบหรืออาจจะตกลงปรงใจคบหากันนะบางที ก็ได้นะเวลาสหชาปัตตนิเขาเรียกว่าได้เพื่อนเป็นแฟนอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราเป็นโสดก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราเป็นมีคู่อยู่แล้วนี่ก็ มันก็ไม่ดีเนาะเพื่อนแอบชอบอย่างเงี้ยเรามีคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ย โอ้มันก็จะผิดศีลนะมันก็จะไม่ดีนะก็ต้องระมัดระวังนะครับนะอ่ะ โอเคดาวอาทิตย์นะฮะที่อยู่ในราศีธนูนะฮะก็ย้ายไปในวันที่16ถึง31นะ เวลา 16:12 น. 16ถึง29เสวยทลิตโทแห่งเลิกขอ นะครับแล้วก็30ถึง31เลิกเศรษฐีใหญ่มหัทโนแห่งเลิกจุดที่ต้องระมัดระวังก็19ถึง22นะอาจจะอึดอัดนิดนึงนะฮะเข้านวางพิษนะครับจุดให้คุณก็26ถึง28ทำอะไรช่วงนั้นถือว่าเฮงนะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม หากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ โปรโมชั่นนะครับจองคิวนี่อยู่3วันถึง7วันนะก็อยู่ที่500บาทนะครับ60นาทีแต่ถ้าเป็นคิวด่วนดูได้เลยก็ ราคาปกติ999บาท60นาทีท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ